สวัสดีครับ สวัสดีพ่อพ่อแม่ FC ครับ บุญมีนั่งกินข้าวครับ กินข้าวเช้าใช่ไหมลูก โอ้ย เมื่อกี้แม่นั่ง แม่ออกกำลังกายยกแขนยกขา นั่งมองแม่ใหญ่เลยนะคะ นั่งมองแม่ใหญ่เลย เอ๊ะ กินข้าวกับอะไร กินข้าวกับอาหารเม็ดครับ เมื่อวานนี้แม่กิ่งเอาขนมนะคะ ขนมให้เขากินเนาะ ขนมย่าแมวอะ่ะ ที่เขาทำมาเป็นแท่งๆอะค่ะ เป็นแท่งๆ ก่อนหน้านั้นเคยให้เขากินแล้วเขาไม่กินนะคะ แสดงว่ายี่ห้อนี้เขาชอบกิน รู้สึกว่าจะห่อละ23 บาท แม่กิ่งสั่งทางตอตอนะคะ สั่งทางตอตอแล้วเขากินใหญ่เลยนะคะ กินใหญ่เลย มันอร่อยมากเลยใช่ไหมลูก แล้วก็แบบพยายามเดี๋ยวนี้พอได้กินเสร็จพยายามมองแต่แม่นะคะ มองแต่แม่ถ้าพูดได้คงว่าแม่แม่ผมอยากกินขนมอีกอะไรประมาณนี้ค่ะ คงจะบอกว่าอย่างนั้น หนุ่มน้อยของเราตื่นขึ้นมาก็ต้องกินก่อนนะคะ ตื่นขึ้นมาก็ต้องกินก่อนเนาะ อย่างดีนะบุญมีเนี่ย มีแม่หาให้กิน พูดถึงบุญมีแม่กิ่งก็อยากจะเล่าให้กับพ่อพ่อแม่ FC ฟังเกี่ยวกับผู้หญิงคนหนึ่งนะคะ พอดี พี่ผู้หญิงท่านนั้นแม่กิ่งได้รู้จักทางตอตอเนาะ ได้ไปรู้จักทางตอตอเพราะเขาก็มีเข้ามาดูแม่เวลาที่แม่กิ่งไลฟ์ค่ะ ก็เริ่มแรกจากเขาเห็นบุญมี เป็นแมวติดเตียงเหมือนกันเขาก็เลยนึกถึงเขา เพราะว่าพี่คนนั้นเขาก็เป็นคนติดเตียงค่ะ เป็นคนติดเตียงที่ ช่วยเหลือตัวเองไม่ได้เหมือนกันค่ะ เป็นคนติดเตียงที่ช่วยเหลือตัวเองไม่ได้ ก็ใส่ท่อปัสสาวะนะคะ ใส่ท่อปัสสาวะตลอดเวลา เพราะว่า ไม่มีใครดูแลเนาะลุกเดินก็ไม่ได้นะคะ ลุกเดินไม่ได้ พี่เขาบอกว่าเขาเข้ามาดูบุญมีแล้วเขายังอิจฉาบุญมีเลยที่ยังมีแม่กิ่งคอยดูแล แต่ของเขาอะไม่มีใครดูแลเลย เพราะว่า เขาก็เป็นป่วยติดเตียงมานานมากแล้วนะคะ ตั้งแต่อายุยังไม่เยอะเนาะ แล้วเขาก็มีแฟน แล้วก็แฟนเขาก็เสียไปเมื่อ 3-4 ปีที่แล้วเนี่ยค่ะ ก็เลยยิ่งไม่มีใครดูแลเลย ก่อนหน้านั้นก็ยังพอมีแฟนดูแลบ้าง แต่ตอนนี้พอแฟนเสียไปเขาก็ยิ่งไม่มีใครดูแลเลย แต่ถามว่าไม่มีเลยก็ไม่ใช่ แต่ว่าก็คือตอนนี้ก็คือพี่แฟน พี่ชายแฟน ดูแลแต่ว่าอยู่คนละบ้าน อยู่คนละบ้านเขาก็จะมาดูพี่เขาบ้างนะคะ ก็จะมาหยิบนู่นหยิบนี่วางไว้ที่โต๊ะข้างๆไว้ให้พี่เขากินอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วเขาก็ไปทำงานอะไรเงี้ยค่ะ แต่ช่วงที่พี่เขาไปทำงานพี่คนนั้นเขาก็อยู่คนเดียวนะคะ แล้วก็ เขาก็ไม่ได้อาบน้ำไม่ได้เช็ดตัวทุกวันนะคะ อาทิตย์หนึ่งจะมีคนมาเช็ดตัวให้เขาทีหนึ่ง เพื่อนบ้านเขาอะค่ะ เพื่อนบ้านเขาที่เขา ตาบอดข้างหนึ่งแม่กิ่งไม่แน่ใจว่าตาบอดข้างหนึ่งตาบอดสองข้างนะคะ น่าจะข้างหนึ่งละมั้งเนาะถึงจะน่าจะข้างหนึ่งแหละ เขาก็มาช่วยเช็ดตัวให้พี่เขาอาทิตย์ละครั้งนะคะ แม่กิ่งฟังเรื่องราวของพี่เขาแล้วก็อดสงสารไม่ได้ พี่เขาเป็นกล้ามเนื้ออ่อนแรงค่ะ กล้ามเนื้ออ่อนแรง แล้วก็ เป็นอีกโรคหนึ่งเขาก็บอกแต่ว่าแม่กิ่งก็จำไม่ได้ที่แบบเขาบอกว่าเป็นคนเป็นล้านคนถึงจะเจอคนหนึ่ง ในโลกนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็พี่เขาก็เป็นคนหนึ่งที่โชคร้ายตรงส่วนนั้นที่เป็นโรคนี้ แล้วพี่เขาก็ต้องใช้แพม ไม่ใช่แพมเพิร์สสิแผ่นรองซับด้วยนะคะ แม่กิ่งก็จะมีแบ่งเบาเขาบ้าง พอได้รับฟังเรื่องราวของเขาแม่กิ่งก็จะมีแบ่งเบาเรื่องให้เขาบ้างก็คือ ส่งแผ่นรองซับไปให้เขาด้วยค่ะ ส่งแผ่นรองซับไปให้ แล้วก็ซื้อนมให้เขาบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แม่กิ่งก็ช่วยเท่าที่แม่กิ่งช่วยได้ค่ะ เพราะว่าแม่กิ่งก็ ทุนทรัพย์น้อยเหมือนกันเนาะ ต้นทุนเราก็มีไม่เยอะ แต่ว่าเราก็ อยากช่วยค่ะ อยากช่วย พ่อแม่ท่านใดอยากช่วยพี่คนนี้ก็ บอกแม่กิ่งมาได้นะคะ บอกแม่กิ่งมาได้ เพราะว่าตอนนี้แม่กิ่งก็ช่วยพี่เขาอยู่ ช่วยส่งโน่นส่งนี่ไปให้พี่เขาอยู่ค่ะ ก็ส่วนมากหลักๆก็คือแผ่นรองซับ แล้วก็ซื้อนม ส่งให้เขา แล้วก็ ของกินบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็หมอนเหมือนที่เขาต้องเอารองแขนอย่างเงี้ย แล้วพี่ก็จะนอนไม่ได้นะคะ ก็จะต้องเป็นนั่งเอนๆตลอดเวลา หรือท่านใดอยากเห็นพี่เขาจริงๆ พี่เขาก็จะมีไลฟ์ทางต่อๆอยู่เหมือนกันนะคะ ช่วง 5-6 โมงเย็นเนาะ หรือทักแม่กิ่งมาก่อนได้ค่ะ แม่กิ่งจะได้บอก ได้ พี่เขาจะมีไปห้องแม่กิ่งอยู่ค่ะ ไปห้องแม่กิ่ง บางทีก็มีไปพูดคุยในห้องแม่กิ่งอยู่เหมือนกัน เป็นชีวิตที่น่าสงสารค่ะ เพราะว่าพี่เขาเดินไม่ได้ แล้วก็ช่วยเหลือตัวเองไม่ได้ แม่กิ่งก็เลยคิดว่า หมาแมวเราก็ยังช่วยได้ คนอีกสักคนหนึ่งเราพอแบ่งเบาให้เขาได้ แบ่งปันให้เขาได้ แล้วก็ช่วยเท่าที่กำลังเราช่วยได้ค่ะ เพราะว่าแม่กิ่งเองก็ไม่มีกำลังเหมือนกันเนาะ ก็เลยมาบอกเล่าให้กับพ่อแม่ FC ได้ทราบ เผื่อท่านใดอยากจะช่วยเหลือบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อยากจะช่วยเหลือพี่เขาบ้าง แต่ว่าพี่เขาดีมากๆเลยนะคะพี่เขาไม่เป็นแผลกดทับเนาะเพราะว่าพี่เขาจะทาครีมบำรุงค่ะ ทาครีมบำรุงช่วยตลอด ก็เลยไม่เป็นแผลกดทับ กินใหญ่เลยครับ บุญมีกับแม่ก็เลยอยากจะมาบอกบุญต่ออีกทีนึงครับเผื่อพ่อพ่อแม่ FC อยากจะช่วยเรื่องแผ่นรองซับเรื่อง ค่าอาหารของพี่เขานะคะ ค่าอาหารให้กับพี่เขาด้วย ค่านมค่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ช่วยๆกันไปเนาะเพราะว่าพี่เขาก็ช่วยเหลือตัวเองไม่ได้แต่ว่าพี่เขาก็ยังต้องดิ้นรนนะคะดิ้นรนแต่ก็ ดิ้นรนแบบไปไหนไม่ได้ค่ะแบบไปไหนไม่ได้ จริงๆถามว่าในเมื่อช่วยเหลือตัวเองไม่ได้และได้ร้องได้ไปเรียก ขอความช่วยเหลือกับทางหน่วยรัฐไหมพี่เขาก็ไปนะคะ ไปแล้วก็เดือนนึงเขาจะมาเปลี่ยนท่อฉี่ให้พี่เขาครั้งหนึ่งค่ะหน่วยรัฐจะช่วยแค่นั้น แล้วหน่วยงานอื่นๆพี่เขาก็พยายามที่จะติดต่อไปแต่บางหน่วยงานก็บอกว่าต้องไปเองอะไรเงี้ยแต่พี่เขาไม่สามารถที่จะไปได้อะไรเงี้ยค่ะ หรือท่านใดที่พอจะติดต่อหน่วยงานได้ ให้พี่เขาอ่ะก็ได้นะคะได้นะเพราะว่าก็พยายามติดต่อจากทางหน่วยงานที่เป็นทางพวก ที่สื่อทั้งหลายเนาะแต่ก็ยังติดต่อไม่ได้ค่ะ เผื่อเขาจะมาดูแลช่วยเหลือพี่เขาบ้าง แต่ตอนนี้เบื้องต้นแม่กิ่งก็มีช่วยเนี่ยค่ะช่วยเท่าที่แม่กิ่งช่วยได้ เล็กๆน้อยๆหลักๆที่แม่กิ่งส่งให้พี่เขาก็คือแผ่นรองซับ แล้วก็ของกินของใช้เนี่ยค่ะ ของกินของใช้ที่มันจำเป็นเนาะ พี่เขาเองยังต้องหาค่าน้ำค่าไฟอีกนะคะทั้งที่ เดินไปไหนไม่ได้เขาเลยมาไลฟ์ทางต่อ แต่ว่าทางไลฟ์ทางต่อก็ไม่ค่อยมีคนดูเท่าไหร่อะค่ะไม่ค่อยมีคนดูเท่าไหร่ ก็เลยนี่แหละก็เลยได้แม่กิ่งก็เลยได้มาบอกบุญพ่อพ่อแม่ FC ทางบ้านแดงของแม่กิ่งเผื่อท่านใดจะเมตตาพี่เขา ช่วยเหลือพี่เขาได้บ้างเงี้ยค่ะ ยังไงแม่กิ่งกับบุญมีก็ขอบคุณนะคะขอบคุณ ที่พ่อพ่อแม่ทุกท่าน ที่ได้เมตตาแม่กิ่งแล้วก็เมตตาทั้งบุญมีแล้วก็ลูกๆตระกูลทอง ยังไงถ้าเป็นไปได้แล้วก็เนาะเมตตาพี่เขาเพิ่มอีกสักคนหนึ่ง ก็ได้นะคะ ถ้าท่านใดอยากจะส่งของไปให้พี่เขาอ่ะ แจ้งแม่กิ่งมาค่ะแต่แม่กิ่งจะส่งที่อยู่ให้ แจ้งทางบ้านเขียวได้นะคะแจ้งทาง บ้านเขียวได้เนาะ ID ไลน์ kt.2204 ค่ะหรือโทร 062-4614163 แล้วเดี๋ยวแม่กิ่งจะส่งให้ทางบ้านเขียวค่ะส่งที่อยู่พี่เขาให้ หรือเลขที่บัญชีของพี่เขาให้ค่ะ ก็จะได้เป็นลักษณะช่วยๆกันไปเนาะ อิ่มหรือยังสุดหล่ออิ่มยังลูก พ่อแม่อย่าเพิ่งรำคาญแม่กิ่งนะคะที่แม่กิ่งได้มาบอกบุญ เรื่องโน้นเรื่องนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพราะว่าแม่กิ่งก็ถือว่าแม่กิ่งมีสื่อในมือเนาะ ก็อยากจะบอกบุญคนไหนที่ลำบากแล้วก็อยากจะช่วยอยากจะบอกบุญเผื่อพ่อพ่อแม่ FC จะได้แบบว่าช่วยเหลือพี่เขาบ้าง เพราะว่าแม่กิ่งเองก็ ทุนทรัพย์มีน้อยอย่างที่ว่าค่ะ ต้นทุนเรามีไม่เยอะเราอยากช่วยแต่ว่าทุนทรัพย์เรามีน้อย แต่ถามแม่กิ่งก็ยังช่วยพี่เขาไหมช่วยค่ะก็คือ แต่ช่วยได้ไม่มาก ช่วยที่กำลังแม่กิ่งไหวค่ะ ยังไงแม่กิ่งก็ขอกราบขอบพระคุณผู้ใหญ่ใจบุญทุกท่านล่วงหน้าด้วยนะคะ กราบขอบพระคุณทุกท่านล่วงหน้าด้วยค่ะ ขอบคุณครับ